ครับพอดีผมไปได้ตู้เย็น Samsung อินเวอร์เตอร์นะครับ Samsung อินเวอร์เตอร์ มาจากร้านขายของเก่านะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา 900 บาทนะครับ สภาพภายในก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนอาการก็คือ เสียบไฟแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ข้างในหลอดไฟก็ไม่ติด ในตัวตู้ก็ไม่มีความเย็นพัดลมก็ไม่หมุน คอมก็ไม่ทำงานนะครับ ไม่มีอะไรทำงานทั้งนั้น เราก็มาเช็คไฟตรงนี้นะครับ ตัว capacitor ตรงนี้มีไฟ 300 โวลต์นะครับ ปกติฟิวส์ไม่ขาด แล้วก็ฟิวส์ตัวนี้วัดดูก็ไม่ขาดนะครับ เราก็มาเช็คไฟที่ capacitor ก็มีไฟ 300 ปกตินะครับ ไฟ 300 มาจ่ายให้หม้อแปลงแล้วก็ IC แต่ว่าทางด้านขาออกนะครับ ทางด้านขาออก ก็จะวัดไฟที่ตรงนี้นะครับ capacitor ตรงนี้ จะต้องมีไฟอย่างน้อย 5-12 โวลต์นะครับ แล้วก็วัดดูก็ไม่มี ก็แสดงว่าชุด supply ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ มีไฟ 300 จ่ายให้แต่ว่าไม่ยอมทำงาน ผมจึงได้สั่งซื้อ IC Power Supply ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ IC ขับหม้อแปลงตัวนี้เพื่อที่จะให้หม้อแปลงจ่ายไฟออกไปเป็นขด secondary นะครับ จ่ายไฟออกไปเลี้ยงวงจร แล้วถึงจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ มาสั่งให้ชุดนี้ขับคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน แล้วก็จะมีในส่วนควบคุมชุดใบพัดพัดลมนะครับ ที่อยู่ข้างในตัวตู้ด้วยนะครับ แล้วก็หลอดไฟแสงสว่างข้างในตัวตู้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ทำงานทั้งหมดนะครับ ถ้าตัวนี้เสีย เราก็จะมาลองเปลี่ยน IC ตัวเก่านะครับ ออกมาแล้ว IC ตัวใหม่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับ ตอนนี้บอร์ดอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับ เสียงคอมทำงานนะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ทำงาน เสียงคอมทำงาน แล้วก็จะพามาดู ในส่วนของช่องฟิตนะครับ ช่องฟิตเสียงพัดลมช่องฟิตทำงาน แล้วก็ มีความเย็นนะครับ มีความเย็นปกติ แล้วก็ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างหลอดไฟส่องสว่างก็ติดปกติ แล้วก็มีความเย็นปกตินะครับ เส้นผมบังภูเขาจริงๆ IC แค่ตัวเดียว มันทำให้เครื่อง ทำให้ตู้เย็น Samsung Inverter เครื่องนี้ไม่ทำงานเลยครับ ทั้งระบบ IC ตัวเล็กๆ ซื้อมา จากร้านขายของเก่า 900 บาท ส่วน IC สั่งมา 2 ตัวก็150 บาทรวมส่งนะครับ รวมๆแล้วก็ตีไป 1,000 บาท ในสภาพนี้ ซึ่งยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ในสภาพนี้ก็มีตำหนิการใช้งาน ซึ่งเก่าบ้าง งบประมาณอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ งบประมาณ 1,000 บาท ไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานมีลูกค้ามาติดต่อแล้วด้วยว่าอยากได้ตู้ตัวนี้เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จ แต่ก็ไม่ได้คุยราคากันไว้